สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะมาทำยำแมงกะพรุนน้ำมันงารสเผ็ดค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายรสเผ็ดนิดๆจากการที่เราใส่ซอสพริกเกาหลีนะคะ พิเศษมากๆเลยรับรองว่าทานแล้วต้องติดใจค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
ส่วนผสมและเครื่องปรุงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแมงกะพรุนค่ะ เป็นแมงกะพรุนจืดนะคะ อันนี้ปู้ใส่ปริมาณ1ถ้วยตวงนะคะ เขาจะมาเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะ เราก็จัดการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดสัก 2-3 น้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันของพริกเผานะคะ งาขาวค่ะอันนี้ปู้ใช้เป็นงาขาวไข่ปลานะคะ เกลือ โชยุนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่ซอสพริกเพื่อเพิ่มความเผ็ดนิดนึงค่ะ ใส่ซอสพริกนิดนึงเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ น้ำมันงาค่ะ ขอให้เป็นน้ำมันงาของญี่ปุ่นหรือว่าของเกาหลีได้ทั้งนั้นนะคะ ที่เป็นน้ำมันงา 100% นะคะ อันนี้ของจีนของสิงคโปร์ก็ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นน้ำมันงา 100% นะคะ ไม่ใช้เป็นน้ำมันงาผสมนะ แล้วก็อันนี้เป็นเหล้าจีนค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟให้เดือดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตัวแมงกะพรุนนะคะ ลงไปลวกนะคะ จะใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ แค่ประมาณ 10 วินาทีค่ะนี่นะคะ แมงกะพรุนที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ รีบเทน้ำออกแล้วก็เติมน้ำเย็นแช่ในน้ำเย็นนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ บีบเอาน้ำออกนะคะ เนี่ย1ถ้วย ลวกออกมาแล้วหดเหลือเท่านี้ค่ะ แต่ก็พอดีสำหรับ1พอชั่นสำหรับเสิร์ฟนะคะ น้ำมันงาค่ะน้ำมันพริกเผานะคะ ซอสพริกนิดนึงค่ะ จริงๆซอสพริกใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ปู้ชอบให้มีรสเผ็ดนิดนึงค่ะ โชยุนะคะแล้วก็งาขาวคั่วค่ะ ชิมรสดูนะ ถ้าเผื่อเค็มแล้วก็ไม่ต้องเติมเกลือนะคะ ชิมแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ โอ้โห เป็นของกินเล่นนะคะที่ อร่อยถูกใจจริงๆเลย ตกแต่งด้วยผักชีนิดนึงค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูยำกะพรุนน้ำมันงารสเผ็ดค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ